สวัสดีค่ะ NIDA WISDOM for Change มาแล้วค่ะวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมจีนที่ประพันธ์ขึ้นจากเรื่องราวจริงในประวัติศาสตร์จีนช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่งเสริมเข้าไปอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังพูดถึงเรื่องสามก๊กค่ะ ผ่านการแปลเป็นหลากหลายภาษาไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทย อ่านจบแล้วได้ประโยชน์อะไรจากสามก๊กเรื่องนี้บ้าง วันนี้เราจะคุยกับรักษาราชการแทน รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะรัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้านะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐกฤษ เปาอินทร์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อาจารย์คะอาจารย์ศึกษาเรื่องสามก๊ก
ครับ
ดังนั้นก็อ่านหลายรอบ
ครับ หลายรอบหลายเวอร์ชันแล้วก็สนใจในหลากหลายสื่อด้วยครับ
อืม อาจารย์อ่านแบบทั้งอาจารย์ได้ภาษาจีนด้วยไหมคะ
ภาษาจีนไม่ได้ครับ แต่อ่านภาษาอังกฤษด้วย
กับภาษาไทยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม
มันมีความแตกต่างความสนุกอรรถรสหรือว่าเรื่องราวอะไรที่ได้จากหลากหลายฉบับแปลนี่มันต่างกันไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องบอกก่อนเลยว่าเราชอบอ่านในสไตล์ไหน ถ้าเราบอกว่าเราชอบอ่านในสไตล์แบบเป็นคนตรงๆต้องการเนื้อหาแน่นๆตรงๆ
อืม อืม
ผมว่าฉบับภาษาอังกฤษนะฮะที่แปลมาเนี่ยค่อนข้างตรงมาก
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าภาษาจีนที่เขาแปลมาเนี่ยจะเป็นภาษาจีนกลางฮะเพราะฉะนั้นชื่อเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นอย่างเช่นโจโฉอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
คนไทยเรียกโจโฉเป็นภาษาฮกเกี้ยนแต่ว่าตำราที่เขาแปลเป็นของฝรั่งเนี่ยที่เขาแปลมาจากของท่านลวกลอกคนตรงเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะเป็นอย่างเช่นเฉาเฉาอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวอักษรคล้ายๆกันแต่ว่าออกเสียงต่างกันมากนะฮะ
อ๋อ บางทีถ้าไปอ่านอาจจะงงตัวละครเข้าไปอีกเอาแค่ชื่อของผู้ประพันธ์ยังยังหล่อกวนตงหลัวหลัวกวนจงก็มีเออ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ หลวกันจงนะลอกกันตรงครับแล้วแต่สำเนียง
นะอ่ะ ยังยังงงอย่างอย่างนี้เลยนะคะ ดังนั้นฉบับที่แปลมาจากภาษาไทยเนี่ยก็เลยมีผู้รู้มาสะกิดเตือนอยู่บอกว่ามีแปลผิดด้วยชื่อตัวละครเป็นชื่อสถานที่อันนั้นก็ว่ากันไปนะคะ
แล้วแต่เล่มครับผม
เออก็อ่านอาจารย์ว่าอ่านยากไหม
สามก๊กนี่อ่านยากมากนะครับแต่ถ้าอ่านเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นโลกลึกลับที่เรามีมนต์เสน่ห์ที่เราอยากจะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
มันมีอะไรมากกว่าสิ่งที่เขาสื่อมันเป็น reading between the line ด้วยนะครับมีหลายอย่างครับ
อ๋อ ค่ะอาจารย์คะจากประสบการณ์ที่อ่านเองรู้สึกว่าสามก๊กเรื่องที่ยากอย่างหนึ่งเนี่ยคือชื่อตัวละคร
ครับ ใช่ครับ
เยอะมากบางทีตั้งใจจำปรากฏว่าหน้าถัดไปตายแล้ว
ครับ
<laughs> อาจารย์มีวิธีอ่านยังไงให้ง่ายสำหรับเอาคนเริ่มต้นก่อน
อันดับแรกเลยนะครับก็ควรจะอ่านเอาเรื่องก่อนหมายความว่าอ่านเอาเรื่องหมายความว่าให้เข้าใจเรื่องก่อน
อืม ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องตัวละครเนี่ยก็จดจำเฉพาะตัวละครหลักแหละครับ
อืม
ตัวละครที่เป็นตัวเสริมเข้ามาเนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจนั่นคือรอบแรกที่อ่านนะฮะอ่านทำเข้าใจว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยของอะไรครับปลายราชราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมครับคริสต์ศักราชสองร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยพระเจ้าเฮียนเต้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
จนกระทั่งไปจบเลยสมัยสุมาเอียนขึ้นเป็นเอ่อเป็นจักรพรรดินะฮะในราชวงศ์ใหม่นะครับก็คือราชวงศ์จิ้นอย่างเงี้ยครับก็หกสิบปีเท่านั้นเองคศ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สองสองศูนย์ถึงคศสองแปดศูนย์ หกสิบปี
อือฮึ
นะครับอย่างนี้เป็นต้น
อ่าเอาเอาแค่เรื่องอาจจะอ่านเรื่องย่อไปก่อนเพื่อให้เข้าใจได้
ครับผม ใช่ครับอาจจะเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้ครับผม
อา อาจารย์ขางั้นที่เขาพูดกันว่าอ่านสามจบครบไม่ได้นี่ไม่จริงเนาะ
ไม่จริงครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสามก๊กเนี่ยเป็นวรรณกรรมที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นคนไทยนะครับ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนมากที่อพยพมาจากจีนนะครับ
ค่ะ
ในสมัยอดีตพวกบรรพบุรุษหลายๆคนนะครับ อย่างเช่นต้นตระกูลผมก็เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็อพยพกันมาหลายตระกูลก็อพยพกันมา
ค่ะ
ทีนี้คนไทยกับคนจีนอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา พบสิ่งที่เราเจอเนี่ยอุปนิสัยใจคอของคนเนี่ยเรียกได้ว่าก็ถอดถอดรหัสกันมาเลยแล้วครับเรียกว่า
ค่ะ
ดี เอ็น เอ เลยสายเลือดกันมา
อืม
เพราะฉะนั้นเราหมั่นศึกษาตำราของในส่วนของฝ่ายของตะวันตกใช่ไหมครับโลกตะวันตกทฤษฎีต่างๆการจูงใจ
ค่ะ
เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี ใช่ไหมครับ Strategic Management
อือฮึ
แต่เราไม่สนใจ ทฤษฎีของโลกตะวันออกซึ่งเรียกได้ว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปีก็ยังคลาสสิกอยู่เนี่ยถือว่าเราพลาดนะฮะพลาดอะไรไปหลายอย่างมาก
อืม อาจารย์มองว่าจริงๆมีความใกล้ชิดกับเรา
ครับมีความใกล้ชิดกับเรามากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราเอาทฤษฎีตะวันตกมาแต่คนไทยเรามี character เหมือนตะวันตกหรือเปล่า
อืม
หรือเรามี character คล้ายกับคนเอเชียเราเพราะเราเป็นคนเอเชียถูกไหมครับเราก็ต้องเหมือนคนเอเชีย
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอ่านสามก๊กเกินสามจบครบไม่ได้ผมว่าคำนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นัก
อือฮึ
แต่นะต้องบอกว่าถ้าใครไม่เคยศึกษาสามก๊กก็อย่าได้ริอ่านคิดการใหญ่ใดๆครับ
นี่เออจริง <laughs> ว่าอย่างนี้อาจารย์ครับอืมในในแง่มุมของอาจารย์ที่ศึกษามายาวนานเป็นสิบปี
ครับ
อ่าอาจารย์ให้ความสำคัญกับสามก๊กระดับไหน
เออมากเลยนะครับจริงๆผมมองในมุมของปรัชญาด้วยตอนแรกก็คืออ่านเรื่อง
มันไม่ใช่แค่นิยาย
ไม่ใช่นิยายครับมันเป็นแรกๆก็เป็นนิยายสนุกสนานแต่พอเราศึกษาไปศึกษาไปมันลึกซึ้งกว่านั้นครับ
ค่ะ
มันคือเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตมันคือเรื่องวิถีชีวิตมันคือเรื่องของการตัดสินใจ decision making ครับ
อืม
ในบางครั้งเรามีอะไรหลายอย่างที่เราเราสับสนนะฮะ
ค่ะ
บางครั้งสิ่งเหล่านี้จะสามารถยกเป็นกรณีศึกษาได้ที่จะทำให้เราช่วยในกระบวนการตัดสินใจได้มากขึ้น
อืม ในในแวดวงของของคนที่ชอบอ่านสามก๊กด้วยกันจริงๆไม่จำกัดใช่ไหมคะ
ไม่จำกัดเลยครับทุกคนสามารถอ่านได้ผมยกตัวอย่างนี้ครับว่าในสามก๊กเนี่ยมีมีผู้นำอยู่สามประเภท
อืม ค่ะ
นะครับสามคนสามก๊กใช่ไหมครับก๊กแรกนี่คือโจโฉ นะครับคือวุยก๊กก๊กใหญ่สุดก๊กที่สองคือเล่าปี่ก็คือจกก๊กนะทางเสฉวนนะครับแล้วทางตอนใต้เนี่ยใต้แม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยนะครับก็คือก๊กของซุนกวนก็คือง่อก๊กสามคนนี้เป็นบุคลิกภาพที่เรียกได้ว่าเติบโตมาแตกต่างกันถ้าคนที่มาจากรากหญ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูเล่าปี่เป็นหลัก
อือฮึ
เขามาจากคนทอเสือขายครับ แล้วเขาเติบโตมาจนกระทั่งเป็นจักรพรรดิคนหนึ่งของจีนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นชนชั้นกลางเป็นข้าราชการเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศควรศึกษาโจโฉ เพราะโจโฉเนี่ยเติบโตมาจากข้าราชการระดับกลาง
ค่ะ
แล้วก็เติบโตขึ้นไปจนกระทั่งไปเป็นวุยอ๋องสามารถเป็นฮ่องเต้ได้ก็ไม่เป็น
อืม อืม
นะครับเพราะฮ่องเต้ตอนนั้นพระเจ้าเฮียนเต้เป็นหุ่นเชิดของโจโฉ
ค่ะ
ส่วนในส่วนของ ซุนกวนเรียกว่าเป็นไฮโซฮะลูกคุณหนู
อืม
พ่อใหญ่มานะครับพ่อเป็นข้าราชการผู้ใหญ่เป็นรัฐแม่ทัพผู้ใหญ่ก็เติบโตมาจากตรงนั้นก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทั้งหมดขึ้นไปเป็นผู้นำของก๊กทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม
นะครับมันน่าสนใจตรงนี้
อยากฟังเรื่องย่อค่ะอาจารย์
ครับเรื่องย่อจริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงสมัยของพระเจ้าเรนเต้นะฮะในสมัยพระเจ้าเรนเต้เนี่ยในวรรณกรรมบอกว่าท่านไม่ได้ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ทำให้ประชาชนเกิดความวุ่นวายเกิดกบฏโจรโพกผ้าเหลืองเพราะมันอยู่กันลำบากแล้วครับพวกนี้ก็ออกไปเป็นโจรเลยดีกว่า
ค่ะ อือฮึ
โอ้ยวุ่นวายมากครับและในส่วนของราชสำนักเนี่ยก็เลยส่งแม่ทัพอะไรเนี่ยมาปราบนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีศึกอีกอันหนึ่งก็เรียกศึกสิบขันที
ค่ะ
สิบขันทีเนี่ยก็ตัดหัวหัวจินนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่หลังจากนั้นเนี่ยอ้วนเสี้ยวก็ไปเชิญแม่ทัพที่อยู่นอกด่านมาปราบสิบขันทีซึ่งโจโฉเนี่ยห้ามไว้แล้ว
ค่ะ
บอกฆ่าขันทีปราบปราบขันทีเนี่ยไม่ยากนะครับแค่ง่ายซะยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ แต่อ้วนเสี้ยวซึ่งเป็นแม่ทัพอีกคนหนึ่งบอกให้ไปเอาตั๋งโต๊ะมาหลังจากนั้นพอตั๋งโต๊ะเข้ามาปุ๊บปราบสิบขันทีเสร็จปุ๊บก็ยึดราชสำนักเลยครับนั่นคือจุดเริ่มต้นก็คือตั๋งโต๊ะจับตัวฮ่องเต้เป็นองค์ประกันก็คือยกพระเจ้าเฮียนเต้ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้แทนพี่ชายก็คือหองจูเปียนอย่างเงี้ยหองจูเหียบขึ้นมาแทนหองจูเปียน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็หองจูหองจูเปียนเนี่ยโทษครับหองจูเหียบเนี่ยอยู่ยาวจนกระทั่งเป็นพับเพจของโจโฉและโจผียาวมากครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการรบปราบ ไปเรื่อยๆแล้วครับจนกระทั่งสุดท้ายก็ไปจนจนถึงศึกศึกหนึ่งนะในช่วงนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์ต้องอธิบายนี้ก่อนว่าประเทศจีนตอนนั้นนะสับสนวุ่นวาย
ค่ะ
เพราะว่าราชสำนักก็ถูกครอบงำโดยขุนนางชั้นผู้ใหญ่ก็คือสั่งต่างโต๊ะ นอกเมืองก็ไม่เคารพและบอกว่ากฎหมายไม่มีความหมาย
อะฮะ
ก็ตั้งตัวเป็นใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีซุ้มเจ้าพ่อเป็นจำนวนมากมีผู้มีอิทธิพลเป็นจำนวนมากนะครับ
อืม
แล้วก็เรียกได้ว่ากฎหมายใช้ไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการ นอกนอกระบบแล้วครับแล้วก็รวบรวมเมืองจนกระทั่งสุดท้ายแตกออกมาเป็นสามก๊ก
อือฮึ
รวบรวมกันได้เป็นสามก๊กใหญ่ก็คือก๊กของโจโฉ ก๊กของซุนกวนแล้วก็ก๊กของเล่าปี่หลังจากศึกที่ผาแดงฮะก็คือถ้าใครเคยดูภาพยนตร์
ค่ะ อืม
ก็จะเคยดูภาพยนตร์ตอนโจโฉแตกทัพเรืออันนั้นคือจุดที่เรียกว่าเป็นจุดแตกหักแล้วเกิดเป็นสามก๊กที่ชัดเจน
อือฮึ
ณตอนนั้น
มีคนฝากคำถามมาค่ะอาจารย์
ครับผม
สรุปว่าตีกันทำไมในสามก๊ก
<laughs> เขาต้องการรวมแผ่นดินเป็นเป็นแผ่นดินหนึ่งเดียวแล้วครับ
อืม
เขาต้องการรวม
นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการต่อสู้กันในช่วงนั้นเนี่ยมีคนตายเป็นจำนวนมากฮะก็เรียกได้ว่าถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ยช่วงต้นนะของสามก๊กคือคริสต์ศักราชสองร้อยยี่สิบจนกระทั่งถึงปลายคริสต์ศักราชสองร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับจากห้าสิบล้านคนเหลือประมาณสิบหกล้านคนก็คิดดูสิว่าตายไป้
โอ
เยอะขนาดไหนกี่สิบล้านคน
ในช่วงเวลาประมาณ หกสิบ ปีตาม
แค่หกสิบปี
เนื้อเรื่องนี้นะคะ
ใช่ครับ
มีหลายศึกที่เกิดขึ้นให้ได้เห็นวิธีคิด
มาก
แนวทางในการบริหารงาน
ใช่ครับ ใช่
ยกให้กับเล่าปี่ไหมคะอาจารย์ที่รู้จักบริหารคนมากที่สุด
ถูกต้องครับเขาเรียกว่าเล่าปี่คือผู้ที่พนมมือให้แก่คนทุกชนชั้นนี่คือท่านยาขอบ
อืมอืม
นะครับท่านยาขอบได้ให้สมญาไว้เล่าปี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่คิดการใหญ่ครับแต่เก็บอาการ
อืม
แล้วก็เรียกได้ว่ายกมือไหว้แล้วครับไม่ไม่ใช่ยกมือไหว้คารวะแล้วครับ
ค่ะ
ทุกคนเลยแล้วก็สะสมคนเก่ง นะครับ
ค่ะ
มีคำกล่าวของขงเบ้งอาจารย์ขอกล่าวนิดนึงแล้วกันขงเบ้งพูดมาอยู่สามประโยคนะครับตอนที่เล่าปี่ไปขอให้ขงเบ้งมาช่วยครั้งที่สามนะครับแล้วขงเบ้งตอบรับขงเบ้งบอกว่าฟ้ามอบโอกาสให้กับโจโฉ
อืม
นะครับคือมอบอะไรครับมอบองค์ฮ่องเต้ที่จะออกราชโองการให้กับโจโฉอะไรก็ได้สั่งไปปราบกบฏได้ทั่วแผ่นดิน
ค่ะ อืม
ฟ้ามอบชัยภูมิที่ดีให้กับซุนกวนเพราะว่าซุนกวนเนี่ยเรียกได้ว่ามีแม่น้ำใหญ่ตัดผ่านการที่จะเข้าไปตีทำได้ยากสามารถรักษาเมืองได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
แต่ฟ้าก็มอบหัวใจของประชาชนให้กับเล่าปี่เนี่ยครับนี่คือเล่าปี่เรียกว่าได้หัวใจประชาชนก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ลักษณะนั้นแต่กว่าจะมาเป็นฮ่องเต้ก็อายุหกสิบแล้วครับเล่าปี่
อืม ค่ะ อืม อ่าฮะ
ครับผม
อ่าขงเบ้งกับจูกัดเหลียงคนเดียวกัน <laughs> มีสอง
คนเดียวกันครับครับ
มีสองชื่ออีกอ่ามีชื่อรอง
ใช่ครับเพราะว่าเป็นภาษาฮกเกี้ยนภาษาจีนกลางครับ
อืม ในบรรดาในบรรดากุนซือค่ะอาจารย์
ครับ
ขงเบ้งสุมาอี้ลกซุนอาจารย์ให้ใครเป็นที่หนึ่งค่ะ
ครับ อาจารย์ว่ายังไงก็ต้องเป็นขงเบ้งนะครับแต่ว่าในช่วงชีวิตของขงเบ้งเนี่ยคงจะสั้นกว่าในส่วนของซือมาอี้
อืม
ขงเบ้งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้มาเหนือเมฆนะฮะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของซูมาเต็กโชจริงๆเนี่ย ขงเบ้งเนี่ยเอ่อเรียกได้ว่าซูมาอี้ไม่สามารถเอาชนะขงเบ้งได้ถ้า ถ้าทำการตั้งรับ ซูมาอี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถตั้งรับพอตั้งรับได้แต่ถ้าไปบุกไม่มีทางสู้ขงเบ้งได้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ซูมาอี้ตั้งรับถอยร่นไปเรื่อยจนกระทั่งขงเบ้งเนี่ยเสียชีวิตไปเลยครับ คือเขาเขาก็สามารถหน่วงเวลาได้
อืม ก็คือใช้จุดเด่นของตัวเอง
ถูกต้องครับเขาเก่งไม่เหมือนกัน
เออ เออความได้เปรียบของของเอ่อ
ครับ
ภูมิหลังด้วยนะคะหลายหลายสิ่งอะ
ครับ ใช่
backup อีกหลายอย่างที่จะจะเอื้อต่อกันแต่อาจารย์ก็ยังให้ขงเบ้งเป็นที่หนึ่ง
ใช่ ครับ ยังให้ขงเบ้งแต่ลกซุนเนี่ยน่าสนใจในกรณีของเอ่อเอ่อเรียกได้ว่าเป็นผู้นำหรือว่าเป็นเป็นแม่ทัพหรือว่าเป็นที่ปรึกษาในตัวด้วยที่อายุน้อย
อ่าลกซุนนี่ของซุนกวน
ของซุนกวน
อ่า
นะครับที่อายุน้อย
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่อายุน้อยอยากประสบความสำเร็จนะครับเอ่อเรียกได้ว่าลกซุนเนี่ยทุกคนปรามาสหมดโอ้ยยังจะมาทำงานได้ยังไงเราเจ้ายังอายุยังน้อยอยู่เลย
ค่ะ
นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ฟังกันหรอก
อืม
นะครับแต่ลกซุนมีจิตวิทยา มี เอช อาร์ นะครับที่ดีก็สามารถที่จะใช้
อือฮึ
psychology หรือจิตวิทยาเนี่ยในการที่จะควบคุมผู้หลักผู้ใหญ่ได้
ค่ะ
เนี่ยครับก็น่าศึกษาลกซุน
หลักๆของผู้นำของทั้งสามก๊กต้องมีกุนซือคนสำคัญอยู่เคียงข้างผ่านการตัดสินใจหลากศึกไปด้วยกันนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอ่อเมื่ออ่านจบแล้วหยิบยกเอาแต่ละช่วงเวลาในในเรื่องราวสามก๊กเนี่ยมา
ครับ
มาใช้ประโยชน์ยังไงคะอาจารย์
ครับ จริงๆก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป
อืม
นะครับตัวอย่างเช่นมีคำกล่าวคำหนึ่งของในส่วนของซือมาของโจโฉนะสั่งสอนลูกชายแล้วก็โจหยินคือลูกพี่ลูกน้อง
ค่ะ
บอกว่าให้เจ้าจงศึกษาตำราให้เป็นอย่างดีนะแต่อย่ายึดติดกับตำรา
อืม
ศึกษาตำราเพื่อให้เข้าใจตำราแต่อย่ายึดติดกับตำราเมื่อไหร่เจ้ายึดติดกับตำราเมื่อไหร่เจ้าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ได้โดยง่ายเพราะฝ่ายฝ่ายศัตรูเขาจะรู้คุณอ่านตำราเล่มไหนฝ่ายตรงข้ามนะไม่ศัตรูฝ่ายตรงข้ามเขารู้คุณอ่านตำราเล่มไหนเขาก็จะตลบหลังอ่ะเขารู้วิธีคิดคุณอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกที่ซูโจวตอนนั้นเนี่ยเล่าปี่ยึดเมืองซูโจวมาจากโจโฉได้โดยการใช้ป้ายคำสั่งของโจโฉให้เปิดประตูแล้วเข้าไปยึดเลยนะครับเรียกได้ว่าใช้กลอุบายแล้วครับ
ค่ะ
โจโฉเข้าไปไปตีปรากฏว่าโจโฉก็ใช้กลศึกหลอกเหมือนกันก็คือปล่อยเอาทหารอ่อนแอไปสู้แล้วให้ทหารอ่อนแอตายประมาณสักห้าหกพันหลังจากนั้นก็ไปตั้งค่ายไกลเหมือนถอยทัพเหมือนกำลังจะแพ้เล่าปี่ก็คิดว่าพิชัยสงครามเนี่ยได้สอนเอาไว้ว่าเมื่อศัตรูพ่ายแพ้เป็นจำนวนมากขวัญกำลังใจเสียต้องรีบยกทัพตีก็บุกในเวลากลางคืน
อืม ค่ะ
พอเข้าไปปุ๊บก็เสร็จกับดักโจโฉเป็นที่เรียบร้อยเพราะโจโฉรู้อยู่แล้วว่าเล่าติเล่าปี่ต้องมาก็วางกับดักสองข้างทางเป็นที่เรียบร้อย
อืม อืม
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าจงศึกษาตำราให้ดีแต่อย่าไปยึดติดกับมันนะเมื่อไหร่เจ้ายึดติดเจ้าไม่มีทางที่จะเป็นผู้ชนะได้อย่าง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แบบ
เพราะโจโฉก็อ่านตำราพิชัยเล่มเดียวกับเล่าปี่นั่นแหละ <chuckles> เออ
ถูกต้องครับใช่ครับถูกต้องครับก็เป็นกรณีที่เหมือนกับว่าเวลาเราไปทำงานทำการการแข่งขันในเชิงธุรกิจ
เออเออเอออันนี้ อือฮึ
การแข่งขันในเชิงขององค์การ
ค่ะ
นะครับหรือการแข่งขันระหว่างประเทศก็ตามในการชิงชัยเรื่องการค้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เรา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 ศึกษาตำราฝรั่งเหมือนกันกับเขาเรามีนักเศรษฐศาสตร์เรามีนักรัฐศาสตร์เรามีนักการบริหารงานธุรกิจบริหารภาครัฐเราอ่านตำราทฤษฎีเดียวกันแต่ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีเดิมถามว่าเขาก็รู้ว่าเราใช้ทฤษฎีนี้เขาก็จะคิดวิธีการคือทุกทฤษฎีมันมีช่องโหว่ครับ
ค่ะอันนี้นอกเหนือจากเรื่องกลยุทธ์กลศึกต้องพลิกแพลงเป็นแล้วเรื่องการบริหารคนล่ะคะอาจารย์
ครับ ครับเรื่องการบริหารคนก็สามารถใช้ได้เป็นอย่างดีเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเอาเอางี้ฮะสามผู้นำโจโฉเล่าปี่ซุนกวนเก่งทั้งทั้งสามคนนะครับเพราะจริงๆแล้วมันมีก๊กมากกว่านั้นแต่ว่ามันแตกไปหมดแล้ว
ค่ะ อือฮึ
อย่างอ้วนเสี้ยวเนี่ยซึ่งโจโฉชนะที่กัวต๋อเนี่ยศึกกัวต๋อนะครับในส่วนของอ้วนเสี้ยวเนี่ย เรียกได้ว่าระบบอุปถัมภ์แล้วครับเอาลูกชายมาเนี่ยเป็นแม่ทัพเต็มไปหมดแล้วทุกคนก็อยากจะเอาหน้ากันมาอยู่ข้างหน้ากันหมด
ค่ะ อืม อืม
มันจัดกระบวนทัพไม่ได้ ในขณะที่โจโฉมีการหมุนหมุนแม่ทัพในกองให้ได้แสดงฝีมือแล้วทุกคนก็รู้บทบาทของตัวเองเพราะโจโฉบอกว่าถ้าใครเก่งโอเคโจผีเนี่ยขอมาเซ็กเทายังไม่ให้เลยครับเอาไปให้กวนอู
อืม ค่ะ
เพราะนั้นโจโฉมองคนเขามองที่ความรู้ความสามารถเขาจึงสามารถเติบโต หลายคนบอกโจโฉคือทรราชหลายคนบอกโจโฉคือคนโหดเหี้ยมแต่โจโฉไม่ใช่คนที่ถูกฆ่าตาย
อืม
ไม่ไม่ใช่คนที่ลูกน้องมาฆ่า
อืม
เขาตายบนหมอนใช่ไหมครับเขาป่วยตายแสดงว่าคนรอบข้างเขาเนี่ย
อืม
ไม่ได้เกลียดเขาครับ เขาสามารถที่จะดึงหัวใจของลูกน้องเขารอบข้างได้เป็นอย่างดี
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสามคนเนี่ยสามารถทำ เอช อาร์ เอ็ม นะการจัดการทรัพยากรมนุษย์ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ใช้คนเก่ง
ถ้างั้นทำไมเล่าปี่ถึงมีเอ่อคนเก่งๆอยู่ใกล้ตัวเยอะกว่าเมื่อเทียบกับอีกเอ่อโจโฉกับซุนกวนนะคะ
ครับเอาจริงๆแล้วนะครับพอๆกันครับ
พอๆกัน
ก็พอๆกันแต่เล่าปี่เนี่ยอาจจะมีตัวเด่นมากกว่าคือขงเบ้ง
อ่าใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าคนเนี่ยชอบคนมีคุณธรรม
อืม
เล่าปี่เนี่ยภาพลักษณ์เข้ามาเขาได้คุณธรรมเขาก็เลยได้ขงเบ้งขงเบ้งได้ขงเบ้งคนหนึ่งเปรียบเสมือนได้กุนซือเป็นเป็นร้อยเป็นพันแล้วครับ
อ่าฮะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่ามันดูเหมือนว่าจะมากกว่าขงเบ้งจะ
อ่าฮะ
เล่าปี่จะได้มากกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของโจโฉก็มีเทียหยก มีกุยแกเทียหยกนี่จบมาจากมหาลัยเดียวกันแล้วครับถ้าเปรียบเทียบกับขงเบ้งบางทอง
อืม อืม
นะครับแต่เล่าปี่เนี่ยอาศัยลูกตื้อแหละครับเรียกได้ว่ายอมพนมมือให้กับชนทุกชั้น
มีความอ่อนน้อม
มีความอ่อนน้อมแล้วพวกครูบาอาจารย์ก็ชอบถ้าถ้าเรามองลึกๆถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็จะมีความเขาเรียกอะไรศักดิ์ศรีค่อนข้างสูงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าไปขอก็ต้องท่านอาจารย์มาช่วยหน่อยนะท่านอาจารย์แต่โจโฉไม่ใช่ครับ โจโฉนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนกับค่อนข้างข่มหน่อยหนึ่ง
อืม
นะก็นักวิชาการผมไม่ค่อยชอบแล้วมั้งฮะสไตล์นั้น
อืม ดังนั้นถึงแม้จะได้ซีชีไป
<laughs> ครับ
ก็เลยซื้อใจไม่ได้อยู่ดีนะ
ได้ ได้แต่ตัวแต่หัวใจอยู่กับเล่าปี่
อ่า
นะแสดงว่า สุดยอดเลยนะฮะได้อ่านมาเหมือนกันเยอะเลย
อ่านไปนิดนึงค่ะอาจารย์คะเอ่อทำไมขงเบ้งถึงพูดว่าเล่าปี่ได้หัวใจของประชาชนนะคะ
<laughs> ครับเพราะว่าทุกอย่างที่เล่าปี่ทำเนี่ยหลายต่อหลายครั้งได้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ทิ้งประชาชนที่เมืองเขาพาประชาชนไปด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเกือบจะเสียลูกชายแล้วครับเสียภรรยาไปเลยนะครับเรียกได้ว่าภรรยาก็ต้องตายระหว่างทางแทนที่ว่าจะเอาเฉพาะกองทัพกับครอบครัวตัวเองเดินทางไปกับพ่วงประชาชนในพื้นที่ไปด้วยครับ
อืมอืม
หลายต่อหลายครั้งมันพิสูจน์ได้เห็นว่าเล่าปี่แล้วแล้วคนเนี่ยชอบชอบคนพูดหวานเล่าปี่เป็นคนปากหวาน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนแล้วก็เรียกได้ว่ายึดถือบอกว่าเราทำตามคุณธรรมเราต้องปราบทรราชเชิดชูฮั่น
อืม
นะครับเล่าปี่ได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเป็นเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าพ่อของเล่าปี่เนี่ยไปแต่งงานกับสามัญชนจึงต้องสละฐานันดรศักดิ์
ค่ะ
สุดท้ายเล่าปี่ก็เป็นคนทอเสื่อขายทอรองเท้าฟางขายในตลาดอย่างเงี้ยเป็นต้นครับก็จะไปเจอเตียวหุยกับกวนอู
อืม อืม
ครับ
จึงได้ ผ่านลำดับชีวิตของตัวเองมา
ใช่ครับ
แบบนี้นี่คือที่มาของพื้นฐานนิสัยของเล่าปี่เอง
ใช่ครับอ่อนน้อม
อย่างซุนกวนล่ะคะ
ซุนกวนนี่คุณหนูนะครับต้องบอกว่าเป็นคุณหนูเลยแต่ฉลาด โจโฉเคยเอ่ยปากพูดกับซุนเกียนว่าถ้ามีลูกก็ขอให้มีลูกอย่างซุนกวน ซุนกวนทำการรบไม่เก่งเลยครับ เขาเรียกว่าสองก๊กใช่ไหมครับโจโฉกับเล่าปี่นำการทหารนะฮะใช้การทหารนำการเมือง
ค่ะ อือฮึ
ซุนกวนเนี่ยใช้การเมืองนำการทหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยซุนกวนเรียกได้ว่าใช้คนเป็นมีที่ปรึกษาจำนวนมากแล้วที่ปรึกษาเนี่ยผ่านมาสามราชการแหละถ้าพูดกันง่ายๆก็คือซุนเกียนซุนเซ็กแล้วก็ซุนกวน
ค่ะ อืม
แต่ซุนกวนเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าจะให้ไปรบก็มอบดาบอาญาสิทธิ์ไปเลยให้ใจแล้วครับบอกไว้ใจ พวกนี้ชอบใจถึงไว้ใจ
อือฮึ
ให้ดาบอาญาสิทธิ์ให้ตราแผ่นดินไป
ค่ะ
ไปรบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาซื้อใจคนด้วยด้วยความจริงใจนะฮะนี่ก็เรียกได้ว่านี่คือความอัจฉริยะละครับของซุนกวน
อือฮึ ค่ะ
ครับ
เอ่อ ดูฟังจากที่อาจารย์เล่าเนี่ย อุปนิสัยของแต่ละคนกับที่มาเนี่ย มัน มันบอกอะไรได้หลายอย่าง แล้วมันก็เหมือนกับเขามีตัวตนอยู่ในยุคปัจจุบันนี้จริงๆ
ครับ ครับครับ
นิสัยคนก็ยังเป็นนิสัยคนนะคะอาจารย์
ครับครับ
เออ
แล้วเราก็สืบเชื้อสายมาจากทางจีนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูเป็นกรณีศึกษาได้
อือฮึ อะฮะ แทบจะเห็นตัวบุคคลในปัจจุบันนี้ซ้อนทับกับตัวละคร
ครับ
<laughs> ในสามก๊กขึ้นมาเลยล่ะค่ะอาจารย์ องค์ความรู้ในการวางแผนเชิงบริหารงาน
ครับ
ที่อยู่ในวรรณกรรมสามก๊กเรื่องนี้คืออะไรบ้างคะ
ครับหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสามประการนะครับก็จะมีเรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์นะ strategic management
อืม ค่ะ
จะมีในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ เอช อาร์ เอ็ม ใช่ไหม Human Resource Management
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องขององค์การ organization นะครับเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำเราเห็นนะครับการวางแผนการใช้กลศึก strategy tactic ทั้งในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์การวางกลยุทธ์
อือฮึ
นะครับรวมไปถึงในส่วนของ เอช อาร์ การใช้คนการจูงใจคนการปลุกใจคนการ Head Hunter แหละนี่คือสมัยโบราณเขา
อืม
Head Hunt กันมา
ค่ะ
ลูกน้องแต่ละคนนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับนะฮะเเขาไป Head Hunt มาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแสบๆทั้งนั้นนะครับเรียกได้ว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกน้องโจโฉแต่แรก
อืม ค่ะ
ลูกน้องโจโฉเกือบทั้งนั้นนะครับมาจากก๊กอื่นทั้งนั้นนะครับมาจากกลุ่มอื่นทั้งนั้นแหละครับแล้วสุดท้ายโจโฉก็ใช้ความจริงใจแต่มีสิ่งหนึ่งที่โจโฉแสดงให้เห็นจุดยืนชัดเจนไม่ว่าจะเป็นโจโฉเล่าปี่หรือซุนกวน
ค่ะ
จะไม่รับคนทรยศเข้ามาอยู่ในก๊กตัวเองเด็ดขาดแม้ว่าจะไปฮันมานะครับเขาเรียกว่าไปเอามานะครับ แต่พวกนั้นเนี่ยต้องยอมโดยดุษฎีเรียกได้ว่าต้องจงรักภักดีกับผู้บังคับบัญชาเก่าแต่เรียกได้ว่าไม่มีทางไปแล้วแล้วตัวเองก็ใช้วิธีการในการจูงใจมาถ้าใครมาสวามิภักดิ์เมื่อไหร่สักพัก ตายทันที
ซูมาอี้ล่ะคะ
พวกนี้ ซือมาอี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็อยู่กับในโจโฉมาตั้งนานอยู่เขาเรียกเป็นผู้เป็นตระกูลที่รับใช้ราชวงศ์ฮั่น
อือฮึ อือฮึ
แต่ซือมาอี้เนี่ยเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงแต่เก็บอาการรอเวลารอจังหวะเพราะฉะนั้นนั่นคือเรื่องของ
อืม ค่ะ
strategic management
อืม
รอห้วงเวลาจังหวะที่เหมาะสม
ค่ะ
แม้จะมีสรรพกำลังมีทุกอย่างพร้อม แต่ถ้าผิดจังหวะอาจจะเป็นศูนย์หรือติดลบไปเลย
อืม
ซูมาอี้นี่สุดยอดฮะ
ค่ะ
รอจนกระทั่งอ่อนแอนะโจโฉก็เรียกได้ว่ารู้ว่าซูมาอี้ ไม่ไม่จริงใจแล้วครับแต่ก็แต่ก็ใช้เพราะว่าเอาไว้ใช้ไปสู้กับพวกขงเบ้ง
อือฮึ
นะครับหรือโจผีก็ตามก่อนจะเสียชีวิตก็กระซิบบอกโจผีว่าซูมาอี้ต้องเก็บเอาไว้นะ เอาไว้ใช้งานแต่อย่าไว้ใจ
อืม
ซูมาอี้จึงไม่เคยเป็นแม่ทัพเลยในสมัยของพระเจ้าโจผี
อือฮึ
ลูกชายของโจโฉ
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ สุมาเจียวแล้วก็ลูกชายคือสุมาเอียนก็เรียกได้ว่ายึดอำนาจแล้วขึ้นมาเป็น เป็นกษัตริย์เลยละครับปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จิ้นนะครับแล้วก็ไปยึดนะฮะในส่วนของจกก๊กแล้วก็สุดท้ายก็ในส่วนของ
ค่ะ
ง่อก๊กแล้วก็รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
นะครับนั่นแหละ
ในแวดวง ซี อี โอ เมืองไทย
ครับ
นักการเมืองคนเด่นคนดังของไทย
ครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างใครได้ไหมคะที่ให้ความสำคัญกับสามก๊กนำไปปรับใช้อย่างจริงจัง
แหม แหมอันนี้อันนี้พูดยากเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้พูดยาก
อ่าอ่า
แต่ก็แต่ก็เราก็คงจะพอมองเห็นได้
อือฮึ
นะครับจากบุคลิกภาพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ลองลองไปไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็น่าจะไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับมากเลยล่ะฮะครับผม
อืม ส่วนตัวของอาจารย์เองค่ะนำกลยุทธ์ต่างๆจากสามก๊กไปปรับใช้เรื่องอะไรบ้างในชีวิตค่ะ
ก็จริงๆก็จะเป็นเรื่องของการทำงานการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับเพราะว่าโลกนี้ เราอยู่คนอื่นนะสิ่งที่เราทำย่อมมีผลกระทบกับคนอื่นสิ่งที่คนอื่นทำย่อมมีผลกระทบกับเราเพราะฉะนั้นเราจะมองภาพเป็น static ภาพนิ่งไม่ได้ แต่มันต้องเป็นภาพแบบ dynamic หรือเป็นพลวัตเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อย
ค่ะ อือฮึ
นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับเมื่อเราศึกษาไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในในจิตใต้สำนึกเขาเรียกอะไรอยู่ในไม่ใช่จิตใต้สำนึกอยู่ในสิ่งที่เราเป็น auto อะ การทำทุกอย่างจะเป็น auto หมดแล้ว
ค่ะ
ความมั่นใจจะเกิดเมื่อเรามีความมั่นใจเกิดความสำเร็จก็ย่อม ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ
อืมสามก๊กนี่อาจจะต้องเอ่ออ่านหลายรอบนะจริงๆแค่สามจบนี่อาจจะยังไม่ลึกซึ้งพอด้วยซ้ำไป
ครับ ไม่เลยครับไม่เลย
อ่านแต่ละครั้งก็คงจะได้ข้อคิดอะไรที่ต่างออกไปทุกครั้ง
โอ้ถูกต้องเลยครับ
กลับไปอ่านใหม่อีกรอบนะคะอาจารย์
ครับครับผมเยี่ยมเลย
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐกฤษนะคะได้พูดคุยกันแล้วก็กระตุ้นเตือนเรื่องการใช้ชีวิตการปรับใช้เอาจากสิ่งรอบตัวที่ผ่านตาเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุดยอดวรรณกรรมเรื่องนี้สามก๊กนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับผม ครับผมครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม NIDA Wisdom for Change วันนี้ด้วยว่างๆหาเวลาลองหยิบสามก๊กขึ้นมาศึกษากันค่อยๆอ่านดูว่าจะสามารถหยิบยกประโยชน์อะไรจากสามก๊กมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้บ้างนะคะ NIDA Wisdom for Change กลับมาพบคุณผู้ชมอีกครั้งพุธหน้านะคะบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปหรือว่าติดตามรับชมย้อนหลังได้สองช่องทางด้วยกันเข้าไปที่เว็บไซต์ ที วี ดอท นิด้า ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือดูผ่านทาง YouTube ก็ได้นะคะ search หา NIDA Thailand Channel ค่ะวันนี้อาจารย์ณัฐกฤษและอุมาพรลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ